ในสุดก็มาแล้วครับกับตัวอย่างของเกม Bendy and the Dark Revival นะครับ ซึ่งเป็นเกมภาค สอง ของ Bendy and the Ink Machine นะ เดี๋ยวผมจะมาดูตัวอย่างพร้อมๆกับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมาแกะวิเคราะห์ตัวอย่างกันในตอนท้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเหตุการณ์ในเกมจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ
Another late night, another crazy deadline.
คืนดึกกับ deadline อันสุด วุ่นวาย
You can do this, Audrey.
เราทำให้เสร็จให้ได้
What was that?
นี่มาอะไรน่ะ ความฝันยังไง ฮะ
What's wrong with my hands?
ทำไมมือฉันเป็นอย่างนั้น
Children of the machine. For two hundred and eleven days, you've lived without the ink demon haunting your steps.
เหมือนเข้ามา อยู่ในโลกของการ์ตูนแล้วนะ ครับ
I banished him away. In return, I ask just a little favor. There is a stranger. Bring her to me.
ตามจับตัวผู้หญิงมาให้นะครับ อ๋อ
Thank you very much for your help.
ไอ้คนนี้เหมือนมาช่วยเรานะครับ บอลลูอิส
Almost everyone here either can't speak or they're completely mad.
ทุกคนนี้พูดไม่ได้นะครับ แต่ว่าทุกคนจะบ้าบิ่นมาก
Easy now, I'm not gonna hurt you.
อ้าวไอ้ นี่นี่แองเจิล
Looked like you needed some help.
เหมือนเธอต้องการให้คนช่วยนะ อย่ามาจับฉัน
Above everything else, stay away from the Ink Demon.
What's an ink demon?
อยู่ ห่างๆจากไอ้พวก น้ำหมึก
He likes to smile,
สัตว์ประหลาด มันได้กลิ่นของเธอ
and he kills
มันจะล่าคนที่ขยับตัว
anything that moves.
Here goes nothing.
โอ้ไอ้นี่กลับมาอีกแล้วครับ ทวิตอลิสมาครับ โอ้โห ทวิตอลิสก็มานะครับ อ๋อ แล้วก็เจอเบนดี้ฮะ
Bendy?
เบนดี้ก็เหรอ วางจำหน่าย สิบห้า พฤศจิกายน เอ้ย อีกประมาณ สิบ กว่าวันเองนะครับเนี่ย เดี๋ยวเรามาแกะตัวอย่างกันสั้นๆก่อนนะครับ จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นนักวาดแอนิเมชันนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นฉากเปิดเรื่องของเกม Ink Machine เลยนะฮะ ที่จะมีโซนที่นั่งโต๊ะวาดรูปอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นหน้าของตัวละครผู้หญิงนะครับ ที่ทำงานกะดึก แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในโลกของการ์ตูนนะครับ ซึ่งเธอสามารถวาดเบนดี้ได้ แล้วก็น่าจะเป็นหนึ่งใน staff ของ Joey drew studios นะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเหตุการณ์ก่อนในเรื่องภาคแรกนะครับ ที่จะมีการเฉลยปมเหตุการณ์ต่างๆ ว่ามันเกิดมีน้ำบึกแล้วก็มีสัตว์ประหลาดพวกนี้ออกมาได้อย่างไรนะครับ ตัวอย่างที่สองก็จะมีเหมือนกับเป็นทางเดินยาวของผู้ก่อตั้ง Joey drew studios นะครับ ที่จะมีการเปิดเผยตัวละครตัวนี้ออกมาด้วยนะครับ ต่อมาก็จะมีในส่วนของตัวโปสเตอร์ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็ตัวละครที่ Joey drew studios เนี่ยจะเป็นชายผู้มีปีศาจนะครับ ก็คือเป็นคนวาดเบนดี้นะครับ ด้านบนจะมีเขียนว่า Arcade Picture นะครับ เหมือนกับว่าจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับตัวของบริษัท Joey drew studios นะครับ แล้วก็ น่าจะเกี่ยวข้องกับชายคนนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าชายคนนี้ก็ได้บอกว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของความฝันนะครับต่อมาเราจะเห็นเป็นภาพของตัวละครที่จะเข้าไปสู่โลกของการ์ตูนเหมือนกับตัวละครในเกมภาค Ink Machine นะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวเธอจะมีน้ำหมึกอยู่ที่แขนซ้ายที่เต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวทางด้านของขวามือเนี่ยจะเป็นเหมือนกับน้ำหมึกที่เหมือนจะมีรอยของมือมนุษย์อยู่บางส่วนนะครับซึ่งอาจจะเป็นส่วนที่ยังไม่สมบูรณ์นะครับจะมีการเปิดเผยหน้าตาของเธอด้วยนะครับซึ่งน่าจะเป็นตัวละครที่เป็นคนวาดรูปนี่แหละครับนี่ฮะทรงผมเดียวกันเป๊ะเลยนะฮะทรงผมเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าตัวเองนั้นเข้าไปสู่โลกของการ์ตูนและหลังจากนั้นก็จะมีเหมือนกับตัวละครที่เหมือนกับจะโดนทำร้ายนะครับเหมือนกับน้ำหมึกที่มันได้กลายร่างแล้วก็ถูกจับตัวนะครับบอกว่ามีปีศาจกำลังตามล่าพวกเราอยู่นะครับซึ่งอาจจะเป็นช่วงของการแพร่เชื้อหมึกสีดำตรงนี้นั่นเองนะฮะต่อไปก็จะมีฉากใหม่นะครับทั้งตัวของ Heavenly Toys นะครับซึ่งน่าจะเป็นจุดสำหรับการแจกของขวัญนะครับหรือว่าเป็นการโซนของเล่นแล้วก็ของเกมที่ Joey drew studios นะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นฉากใหม่นะครับที่เปิดตัวมาแล้วก็จะมีตัวละครอย่างเจ้าเบนดี้ boris แล้วก็จะมีตัวละครอย่างเอ็กเกอร์ด้วยนะครับที่จะมีการเปิดตัวมาก็จะเป็นแก๊งของ The Butcher Gang นั่นเองนะครับก็จะมีตัวละครใหม่ออกมามากมายนะครับแล้วก็จะมีโซนของการนั่งเล่นนะครับมีร้านอาหารอย่างนี้นะฮะสถานที่ใหม่นะครับก็คือเป็นสถานที่ที่เรียกว่าที่พักของนักวาดการ์ตูนนะครับก็น่าจะเป็นโซนสำหรับพักเบรกนะครับซึ่งเป็นโซนใหม่ที่อาจจะเป็นสถานที่ที่อาจจะให้พนักงานนั้นมาพักผ่อนที่นี่ก็เป็นได้นะครับ ต่อมาก็จะเห็นได้ว่ามีเหมือนกับรูปภาพของวิลสัน know your purpose นะครับหรือว่าวิลสันรู้ถึงความปรารถนาของคุณนะครับซึ่งหมายความว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับห้องที่เป็นการพักผ่อนของพนักงานนะครับก็คือว่าให้ทุกคนเนี่ยพักผ่อนเอาไว้นะครับแล้วก็ชายผู้นี้เนี่ยจะตามล่าปีศาจเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจนะครับที่จะมาตามล่าเจ้าพวกน้ำหมึกปีศาจนั่นเองนะฮะต่อมาก็จะเห็นกับตัวละครตัวที่เหมือนกับเคยเจอในตัวตัวเกมภาค Ink Machine นะครับต่อมาก็จะเจอกับศัตรูตัวใหญ่นะครับที่เหมือนกับว่าจะมีการเข้ามาไล่ล่าเราซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นฉากไล่ล่าแบบใหม่นะครับที่จะมีการเพิ่มระบบของการปีนป่ายเข้ามาด้วยนะฮะระบบปีนป่ายก็จะเพิ่มมากับตัวละครผู้หญิงตัวนี้นะครับต่อมาก็จะมีแบบว่าให้เราสามารถไปหลบตู้ต่างๆได้นะครับแล้วก็จึงจะมีในส่วนของพวกการเปิดตู้ต่างๆแล้วก็จะมีพวก key item ให้เราไปไขปริศนาเพิ่มเติมด้วยนะครับแน่นอนว่ายังมีเบคอนซอสนะครับที่จะให้เราเพิ่มเลือดของเรานั่นเองนะฮะต่อมาก็จะมีระบบของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆโดยการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างเจนนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับให้เราสามารถไปเชื่อมต่อแล้วก็ใช้พลังในการเอาไว้ต่อสู้กับศัตรูได้ด้วยนะต่อมาจะเจอกับชายที่เป็นหมึกสีดำนะครับแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้มาทำร้ายเรานะเหมือนจะเป็นมิตรนะครับแล้วก็น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับตัวละครที่จะมาต่อเนื่องกับตัวอื่นด้วยนะ ตรงนี้ก็จะมีรูปเบสบอลของบัคลูอิสนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างเจ้าตัวผู้หญิงคนนี้นะครับที่จะปรากฏตัวออกมาแล้วก็จะบอกว่าทุกตัวละครที่อยู่ในพื้นที่โรงงานนี้ไม่สามารถพูดได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเจอของพวกมันเนี่ยมันจะทำเกิดอาการบ้าคลั่งทันที ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับน้ำหมึกที่มาปรากฏตัวในฉากต่อไปนะครับ ก็จะมีพวกศัตรูที่เป็นน้ำหมึกนะครับ ครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีการต่อสู้แบบ combat แบบเดิมนะครับ ที่เราต้องต่อสู้กับเจ้าพวกน้ำหมึกที่จะปรากฏตัวออกมานั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังจะเจอกับเจ้าแองเจิลนะครับ ตัวแองเจิลเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เราเคยเจอในเกมภาคที่แล้ว ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ช่วยเหลือเรานะครับในการที่จะออกไปจากที่นี่นะครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาจะถูกบางสิ่งบางอย่างบังคับอยู่นะครับ ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นตัวละครที่มาช่วยเราใน part นี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเธอเหมือนกับว่าพยายามที่จะให้ตัวละครผู้หญิงคนนี้นะครับ ที่เราเล่นอยู่เนี่ยพยายามได้รับรับการรักษาจากหมึกสีดำนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็พยายามให้ระวังตัวเบนดี้ด้วย เพราะเบนดี้เนี่ยก็จะตามล่าตัวที่เป็นมีน้ำหมึกเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะหลอมรวมพลังเข้าไปนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นเหมือนกับฉากใหม่นะครับ ที่เป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนนะ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่ามีป้าย Z สามตัวนะครับ น่าจะเป็นช่วงโซนของการพักผ่อนนะครับ ตรงนี้เราจะเห็นตัวละคร Little Devil Darling นะครับ ก็คือตัวละครอย่างเบนดี้ที่เเหมือนกับจะกลายร่างไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นเหมือนเขาสีเป็นกับเป็นเงานะครับ ที่เราจะเห็นได้ว่าเบนดี้ก็ยังคงไล่ล่ากันอยู่ในภาคนี้นะครับ แปลว่าอาจจะเป็นภาคก่อนหน้าของตัวละครหลักที่เราเคยเจอกันนั่นเองนะฮะก็จะมีการเปิดเผยหน้าของตัวละครนะครับ ว่าเหมือนกับจะมีหมึกเต็มตัวเลยนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นหุ่นกระบอกด้วยนะฮะตรงต่อไปครับก็จะมีเหมือนกับสถานที่ที่เหมือนกับเป็นโซนสำหรับฮอลลีวูดนะครับ ที่ก็จะมีแบบโซนสำหรับการเล่นสวมบทบาทต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้เราไปเจอกับพวกศัตรูต่างๆ ที่ปรากฏตัวออกมานะครับ แล้วก็ระบบการเล่นก็น่าจะยังคงคล้ายเดิม เพราะว่า Engine น่าจะอันเดิมเลยแต่ว่ารูปแบบของเกมอาจจะมีการเพิ่มระบบอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเจอกับตัวละครเบนดี้ที่เป็นตัวเล็กนะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเบนดี้ตัวหนึ่ง ถ้าย้อนกลับไปในตัวอย่าง trailer ตอนแรกนะครับ เหมือนผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะวาดเบนดี้แล้วก็น่าจะเป็นคนที่เป็น character design ของเบนดี้ก็เป็นได้นะครับ ที่ทำให้เกิดเป็นเหตุการณ์ที่เขามาเจอกับเบนดี้ที่เขาวาดในตัวจริงๆนั่นเองนะฮะและตัวเกมก็จะวางจำหน่ายวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ก็ถือว่าเร็วพอสมควรนะครับ แล้วก็คอนโซลน่าจะประมาณปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ โดยแน่นอนว่าตัวเกมนั้นเนี่ยก็จะมีทั้งหมดด้วยกันอยู่ ห้า chapter นะครับ โดยเป็นการรวมเอาทั้ง chapter ทั้งหมดนะครับ มาเป็นการเล่นเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมทางทีมงานถึงใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเขาต้องการที่จะรวบรวมทุกอย่าง แล้วก็เล่นภายใน part เดียวนั่นเองนะครับ ผมก็คือสามารถเล่นจบได้ภายในเรื่องวันที่ สิบห้า แน่นอนนั่นเองนะฮะ ก็นี่ก็เป็นในส่วนของตัวอย่าง trailer ของ Bendy and the Dark Revival นะครับ ที่ผมได้มาพูดคุยกับเพื่อนกันนะครับ ถ้าเพื่อนมีความเห็นอย่างไรก็แน่นอนว่าผมได้สรุปในเรื่องของเกมนี้ไปแล้วนะครับ สามารถเข้าไปดูที่คลิปคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับ ถ้าชอบรายการนี้ก็สามารถสนับสนุนผ่านทางกดปุ่มสมัครสมาชิกได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ